เหมือนกันนะนะคะ พอมาตอนถึงวางเบิกอะค่ะ พอเราดึง พี โอ มาดูอ้าวมันก็ไม่ตรงกับตัวที่เป็นหน้าใบลดยอดนะคะ อ่านี่ก็คือให้หน่วยงานเนี่ยตรวจสอบก่อนนะคะ เพื่อจะได้เบิกจ่ายไม่ล่าช้าแล้วก็ไม่ผิดด้วยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ การรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีนะคะ อันนี้เราก็ได้ได้แจ้งให้หน่วยงานส่งแล้วตั้งแต่วันที่เอ่อไม่เกินวันที่สี่ตุลานะคะ ก็ยังมีบางหน่วยนะคะ ที่ยังส่งไม่ครบนะคะ ก็จะมีอย่างล่าสุดที่เพิ่งเช็คไปก็จะมีเอ่อกองเพาะจืด ใช่ไหมคะ กับกองชายฝั่งนะคะ ยังไงก็คือรบกวนขอให้ช่วยเอ่อส่งภายในวันพรุ่งนี้เนาะนะคะค่ะ อ่าและในส่วนของรายงานค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายนะคะ ก็คือเอ่ออันนี้จะเป็นช่วงตอนสิ้นปีนะคะ แล้วก็สิ้นปีทุกปีแหละทำเป็นประจำทุกปีนะคะในการที่เราจะต้องตั้งค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายนะคะ ก็คือหน่วยงานที่ยังไม่ได้รับใบแจ้งหนี้อะค่ะ ค่าเอ่อค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าไปรษณีย์นะคะ ของเดือนกันยานะคะ ก็ให้จัดทำประมาณการนะคะ ส่งให้นะคะที่ปีที่หกเจ็ดที่ผ่านมาเราก็ให้ส่งไม่เกินสี่ตุลาหกเจ็ดอันนี้ก็หน่วยงานก็ส่งครบทุกหน่วยงานนะคะทันตามกำหนดนะคะนี่ก็ขอบคุณนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ รายงานวัสดุคงเหลือประจำปีอะค่ะ สิ่งที่จะต้องส่งนะคะ มีอยู่สามสามสามเอกสามอย่างนะคะ คือสำเนาคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปีนะคะ แล้วก็มีสำเนารายงานผลการตรวจสอบ พัสดุ แล้วก็สำเนารายงานวัสดุคงเหลือนะคะ ที่คณะกรรมการนะคะ ตรวจสอบลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเป็นรายงานชุดเดียวกันกับที่ส่งให้พัสดุนะคะ พัสดุกับบัญชีจะต้องเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เราก็ให้ส่งภายในวันที่สี่ตุลาเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ อันนี้จะมีของเพาะจืดนะคะเพาะจืดยังไม่ส่ง ไม่ส่งอะไรเลยนะคะสำเนาคำสั่งแบบรายงานรายงานวัสดุคงเหลือคือยังไม่ส่งไม่ส่งเลยนะคะ แต่ในส่วนของชายฝั่งก็คือขาดแค่ตัวรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็คือขอให้ ดำเนินการส่งให้กองคลังภายในพรุ่งนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ นะคะแล้วก็ในส่วนของการล้างบัญชีพักสินทรัพย์ค่ะนะคะ ก็คือเมื่อหน่วยงานนะคะ มีการตรวจรับพัสดุแล้วอะค่ะนะคะ ก็คือขอให้เร่งดำเนินการขอหมายเลขครุภัณฑ์นะคะ ภายในเจ็ดวันนะคะ เพื่อที่ทางกองคลังนะคะ จะได้ดำเนินการล้างพักต่อไปนะคะ เพราะว่าตามเกณฑ์การประเมินนะคะ เราจะมีบัญชีค้างพักไม่ได้นะคะ ทีนี้ ตอนนี้ก็คือจะมีอยู่สามหน่วยงานนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนติดต่อทางทางกลุ่มบัญชีตอนหลังหลังประชุมนะคะ ก็คือที่ว่ายังมีบัญชีค้างพักอยู่นะคะ ก็จะมีกอสนะคะ แล้วก็กพจ นะคะ อ่าแล้วก็กรป นะคะค่ะมีสามหน่วยงานนะคะ ที่ยังค้างพักอยู่ค่ะ แล้วก็กรณีที่เมื่อกี้เนี่ยที่มีการแก้ไขเกี่ยวกับ รายงานพัสดุกับทางทางทางกลุ่มพัสดุอะค่ะยังไงถ้าเกิดมีการแก้ไขที่เหมือนกับข้อมูลที่ส่งมาให้บัญชีแล้วนะคะรบกวนสำเนาส่งมาให้บัญชีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ข้อมูลจะได้เป็นชุดเดียวกันค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการใช้รหัสบัญชีแยกประเภทนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องจากว่าทางสตงค่ะเขาไปตรวจงบเงินทุนหมุนเวียนนะคะ แล้วเขาก็เห็นว่า ในกรณีของเงินทุนนะคะที่มีการจ้างจัดทำถุงพลาสติกอะค่ะที่มีตราสัญลักษณ์ของกรมอะค่ะอ่ะทีนี้ก็คือทางทางกรมบัญชีกลางเดิมอะเขาก็ให้เราเลือกเป็นขาค่าจ้างอืมแต่ว่าถุงพลาสติกตัวนี้ค่ะมันมีการจัดทำทะเบียนคุมรับรับจ่ายอ่ะรับจ่ายนะเพราะว่าเราทำถุงพลาสติกแต่เราจ้างทำเอ่อทางสตงเขาก็มีคอมเมนต์มานะคะว่าเราอะเลือก รหัสบัญชีไม่ถูกอ่ะควรจะเป็นค่าวัสดุนะคะเราก็ทำหนังสือไปสอบถามทางกรมบัญชีกลางและล่าสุดนะคะอ่ะเขาก็แจ้งมาว่าเออให้ลงเป็นค่าวัสดุนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการจ้างจัดทำของที่เป็นถุงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีตราสัญลักษณ์แต่ว่าเรามีการทำทะเบียนคุมรับจ่ายอะค่ะก็ให้ลงเป็นขา จี แอล ค่าวัสดุแล้วก็แหล่งวัสดุ นะคะ อ่ะ ค่ะในส่วนของบัญชีค่ะก็มีเท่านี้ค่ะมีข้อสอบถามไหมคะ
เอาค่ะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆแล้ว คือจริงๆเรื่องของบัญชีก็มีเรื่องรหัสอะไรอีกหลายอย่างเนาะก็อาจจะไม่ได้มาพูดในวันนี้ทั้งหมดอะนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกกันถูกอยู่แล้ว คือถ้าหน่วยงานเคยสังเกตเวลาเราแจ้งแก้ไขอาจจะถูกแก้ที่ใบลดยอดเวลาที่แบบว่าเออส่งมาแล้วอะนะคะ เลือกรหัสต่างๆที่มันไม่ถูกต้องเนาะก็อาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละปีเราก็อาจจะมีประเด็นที่แบบว่า กองคลังปรับเองบ้าง หรือว่ามีประเด็นที่สตงเขาเขาให้ความเห็นมานะคะ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องมีการปรับผังหรืออะไรกันใหม่ว่าแจ้งเวียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็แค่ให้มาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเออมุมของที่เวลาสตงคอมเมนต์แล้วกรมบัญชีกลางตอบมาเราอาจจะต้องมีการเลือกปรับกันใหม่นะคะ ทีนี้มีประเด็นที่มีหน่วยงานไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าอยากจะให้กองคลัง ช่วยในการดำเนินการปรับปรุง หรือมีข้อเสนอแนะอะไรอยากจะให้เรา ปรับปรุงในเรื่องของการให้บริการหรืออะไรต่างๆไหมคะ เอาเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นไอ้นี่นะครับเอ่อข้อ เอ่อซักถามหรือว่าเอ่อแนวทางที่ผอบอกนะครับ ก็คือเอ่อในการจัดซื้อจัดจ้างของเอ่อในของกองอะครับ ที่ใช้ระเบียบพัสดุที่ผ่านระบบ อี จี พี นะครับ ทั้งณในในขณะนี้นะครับ ก็คือใช้ทั้งอ่าทำมือและก็ทำระบบนะครับ ด้วยระเบียบพัสดุอะก็คือเขา เขาบอกว่าในกรณีที่ใช้ให้ใช้เอกสารในระอ่าในระบบที่เกินตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างเป็นเอกสารในการจัดซื้อจัดจ้าง แต่แต่แต่ที่แต่แต่ณปัจจุบันนี้อ่าก็คือของกรมเราเองยังใช้อ่าทำมือด้วยควบคู่ไปกับการทำระบบ ก็เลยมดก็เลยเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นการทำงานอ่าเรื่องเดียวกันแต่ทำสองสองสองอย่างก็เลยอยากจะให้ผอหรือกกองคลังนะครับอ่าอ่าช่วยออกแนวทางให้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 ใช้อย่างเดียวกันหรือหรือว่าเลือก เลือกใช้อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ <laughs> คือตอนนี้เหมือนเป็นการทำงานซ้ำซ้อนอยู่ในกรณีจัดซื้อจัดจ้างเพราะมีระบบ อี จี พี นะครับ ก็คือตอนนี้พัฒนาไปถึงระยะห้าแล้วก็มันก็นานแล้วน่าจะเราน่าจะเลือกใช้แบบฟอร์มที่เหมือนกันในระบบได้หรือเปล่าก็ขอข้อแนะนำด้วยครับ ในกรณีรายรายละเอียดนะครับ ก็คือต้องต้องเป็นแนวทางของพัสดุแหละครับ เพื่อว่าเอาไปบันทึกในเทมใน template ใน template ของระบบ แต่ว่าก็ต้องอ่าให้พัสดุออกอ่าแบบฟอร์มแนวทางใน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 การที่เราจะไปบันทึกข้อมูลใน template นั้นได้ให้ให้ตรวจสอบได้ตรวจให้ตรวจได้ได้รับการตรวจสอบข้อมูลบทความที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แค่ขอเสนอไว้นะครับ ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่กองคลังนะครับ
รับไปศึกษานะคะ เพราะว่าเดิมทีอะมองว่ารายละเอียดมันไม่ครบถ้วนเนาะเดิมทีเราก็เลยยังต้องทำมืออยู่ แต่เนี่ยเดี๋ยวพี่รับไปศึกษาแล้วกัน ถ้าเกิดยังไงก็จะออกแนวทางเป็นเป็นใช้ทั่วประเทศเนาะ จ้ะค่ะ
ครับ
มีประเด็นอะไรอีกไหมคะเอาขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะดีดีค่ะช่วยกันคิดเพราะบางทีคนปฏิบัติเนาะบางทีเราทำอยู่เดิมๆไงเราก็แบบกำหนดแนวทางว่าเออเราก็เห็นว่ามันโอเคไม่มีปัญหาอะไรเราก็เลยอาจจะไม่ได้คิดถึงว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันลดได้อีกมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะที่อยากจะให้ เราช่วยดำเนินการหรือทำอะไรเพิ่มเติม
เออเดี๋ยวขอทางกตนนะคะ ขอถามนิดนึงตรงเคสที่ว่าอ่าใบสั่งไอถุงที่เราจ้าง ถุงถุงที่เราบรรจุภัณฑ์สัตว์น้ำอะค่ะที่เราจ้างพิมพ์ใช่ไหมคะ กระบวนการอ่ะก็คือใบสั่งจ้างถูกไหมคะอ่ากระบวนการคือการจ้าง เพียงแต่ว่าขา จี แอล กับแหล่งของเงินเป็นค่าวัสดุถูกต้องไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือคืออย่างนี้เนาะเดี๋ยวเวลาคำถามที่จุ๋มถามเมื่อกี้ คือใบสั่งจ้างเป็นใบสั่งจ้างในในในการทำจัดซื้อจัดจ้างอะเป็นการจ้างจริงแต่แหล่งของเงินต้องเป็นวัสดุ แล้วก็ จี แอล ถึงเป็นวัสดุแต่ถ้าแหล่งของเงินเป็นใช้สอยอะ จี แอล มันจะเป็นวัสดุไม่ได้เคสเนี้ยหมายถึงว่าแหล่งของเงินต้องเป็นวัสดุ คือเขามองแล้วว่า คุณอะจ้างจริงแต่คุณได้มาซึ่งของเพราะฉะนั้นแหล่งของเงินมันจะกลายเป็นวัสดุ จี แอล ก็เลยเป็นวัสดุด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เขาตอบมา คือมันจะมีสองส่วนไง ถ้านึกถึงเวลาจ้างอ่ะ จ้างที่แหล่งของเงินเป็นใช้สอยก็มีนึกออกไหมคะ งานจ้างอ่ะทำสัญญาจ้างแหล่งเงินเป็นใช้สอยไง แต่อันเนี้ยเขามองถึงว่า คุณจ้างทำถุงอ่ะ คุณได้ถุงมาแล้วถุงอ่ะต้องมีการทำทะเบียนคุมรับจ่าย มีการทำใบเบิก เพราะฉะนั้นการทำถุงแบบเนี้ย เวลาทำสัญญาจ้างแต่แหล่งของเงินอ่ะมันจะเป็นวัสดุไม่ใช่เป็นใช้สอย จี แอล อ่ะมันถึงเป็นวัสดุนึกออกไหมคะ มันต้องไปด้วยกัน อ่าอันนี้ก็คือแค่เล่าอัปเดตสิ่งที่กรมบัญชีกลางเขาตอบกลับมาแต่เดี๋ยวเรื่องผังหรืออะไรเดี๋ยวกองคลังดูก่อนว่ามันจะต้องไปปรับผังที่เราเคยออกมาแล้วเดี๋ยวแจ้งเวียนอีกทีนึงนะคะซึ่งซึ่งหลักๆมันอาจจะใช้ที่ต่างจังหวัดแหละส่วนกลางอาจจะไม่ได้ใช้แต่มันก็อิงเรื่องอื่นนะ คืออันนี้เป็นคือที่เราหารือมันแค่ถุงแต่เรื่องอื่นก็เหมือนกันไงคะ จ้างทำอะไรที่ได้ของมาแหล่งของเงินมันจะเป็นวัสดุ จี แอล มันก็จะเป็นวัสดุด้วย อย่างเช่นอะไรตายาง อ่าอย่างเช่นทำตายางอย่างเงี้ยก็เป็นการจ้าง อ่าอย่างเงี้ย แต่ได้มาซึ่งซึ่งตายางไงแหล่งของเงินมันจะเป็นวัสดุ จี แอล ก็จะเป็นวัสดุด้วยนะคะ มีประเด็นอื่นอีกไหมเอ่ย ถ้าไม่มีแล้วก็อ่ะพี่จิ๋วเชิญค่ะ
พี่ขอแจ้งเรื่องของการทำบุญกฐินนะคะ คือ <laughs> เป็นคือปีนี้กรมเราได้ไปทอดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วทางสรกเขาได้แจ้งเวียนหนังสือไปแล้ว หน่วยงานที่ยังไม่ได้ทำบุญเข้ามาหรือว่าทำแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งหลักฐานมาให้กองคลังอะค่ะ ขอรบกวนว่าให้เข้าไปกรอกใน Google Form ที่สรกเขาแจ้งไว้ พร้อมทำแนบหลักฐานเข้าไป และเดี๋ยวกองคลังจะดึงออกมาเอง เพราะในแบบฟอร์มตัวนั้นนะที่สรกสร้างก็คือเขาจะออกใบอนุโมทนาให้ตามรายชื่อที่ได้กรอกใน Google Form นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนุญาตนิดนึงนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ว่าพัสดุจะตัดโอนครุภัณฑ์ให้หน่วยงานที่อยู่อาคารจรัญธาดากนสูตรนะคะ ก็คือณตอนนี้ก็คือมันมีปัญหาเกี่ยวกับครุภัณฑ์ที่อยู่ที่ตึกอะค่ะ คือมีปัญหาแทบแทบทุกตัวเลยอะค่ะ ก็เลยกรณีตัดโอนอย่างเงี้ย และทีเนี้ยก็คือ ไอ้วัสดุครุภัณฑ์ต่างๆที่ได้มามันมันไม่สมบูรณ์อะและทีนี้ก็คือหน่วยงานก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการรับโอนนะคะ เพราะอย่างแอร์แต่ละตัวมีปัญหาแทบทุกห้องเลยอะค่ะ ทั้งแอร์ทั้งอ่าแม้กระทั่งจอจอในห้องประชุมจอ อะไรต่างๆ และไม่มีการต่อไม่มีการต่อระบบให้จอคอมแต่ไอจอหน้าจอแตกไม่สามารถเปิดใช้งานได้ แล้วแอร์แทบทุกตัวแทบทุกชั้น อันนี้ น่าจะมีปัญหาเหมือนกันทุกกองนะคะ ที่อยู่ที่อยู่อาคารจรัญธาดานะคะ ทั้งเพาะจืดทั้ง หลายกองทั้งกตปทั้งกคพทั้งอะไรที่อยู่อะค่ะ ก็คือเนี่ย เราก็พูดตรงๆว่ามันก็ไม่อยากจะรับมาค่ะ เพราะว่าครุภัณฑ์มีปัญหามากเลยอะค่ะ
ความที่สัญญาเรามันยืดยาวเนาะณวันที่คณะกรรมการตรวจรับอ่ะมันสมบูรณ์แหละพี่แต่กว่าเราจะได้เปิดใช้ตึกเนาะมันนานแต่คราวเนี้ยถ้ามีปัญหายังไงรบกวนทำหนังสือแจ้งมานิดนึงเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงระยะเวลาประกันอยู่เนาะก็ได้แจ้งบริษัทแต่เบื้องต้นอ่ะได้ส่วนมากจะได้แจ้งไปทางช่างไพรัตใช่ไหมคะทางพี่ชัยไพรัตใช่ไหมเออ อืมแต่คราวเนี้ยรบกวนทำเป็นหนังสือมาหน่อยก็ดีนะคะพี่อืม
ก็คือตอนนี้ทำหนังสือไปที่สลกแล้วก็คืออ่าสรุปแล้วจะต้องให้ทำหนังสือไปที่สลกหรือที่ อ่า กองบริหารการคลัง
อืม คือด้วยความ <laughs> เอาไงดีแอนด้วยความที่สัญญาเราอะมันสามสัญญา หรือแจ้งมาที่ทางกองคลังก่อนเดี๋ยวถ้าเป็นสัญญาของแอนเราค่อยประสานทางสลกเนาะ อ่าจ้ะ
คือคือจริงๆก็อยากให้ทุกกองที่อยู่ในนั้นเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่แตงพูดอ่ะอาจจะไม่สามารถแจ้งแทนกองอื่นได้แต่ถ้ากองอื่นที่อยู่ในตึกแล้วมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่เปี้ยวแจ้งอะค่ะว่าเบิ้ลเล่าตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีถึงสามสัญญา แล้วมันก็มีตั้งแต่สร้างตึกแล้วมีครุภัณฑ์มากับตึกจนกระทั่งเรามาปรับปรุงห้องประชุมได้ครุภัณฑ์มาใหม่ มันเลยไม่รู้ว่ารายการที่มันคลาดเคลื่อนแต่มันยังอยู่ในช่วงของการรับประกันสัญญาเรื่องของการชำรุดบกพร่องนะคะมันก็มี process ที่เราจะไปให้บริษัทเข้ามาดำเนินการอยู่มันก็ยังยังอยู่ในช่วงนั้นได้คือคือจริงๆก็ไม่อยากให้พูดว่า กองคลังจะตัดโอนในสิ่งที่มันมันมันใช้ไม่ได้ให้เพราะจริงๆก็มันตรวจรับไปเรียบร้อยแล้วมันเบิกจ่ายไปแล้วนะคะณวันนั้นมันสมบูรณ์เรียบร้อยไปแล้วถ้าเรารู้เราก็ไม่อยากตัดเราก็ไม่อยากทำสิ่งแบบเอาเอาสิ่งที่ไม่ดีไปให้ใครอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ครอบครองครุภัณฑ์นั้นอยู่ก็ทำหนังสือแล้วก็สรุปรายการมาเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ให้มันแก้ไขให้เรียบร้อยเดี๋ยวเวลาเราตัดโอนเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมันจะต้องกลายไปเป็นครุภัณฑ์ของของกองนั้นเนาะมันจะได้ไม่ยุ่งยากเวลาที่จะไปแก้ปัญหาว่าตอนนี้สัญญาเนี่ยถ้าเป็นของกองคลังเดี๋ยวกองคลังก็ประสานบริษัทถ้าเป็นของสลกเดี๋ยวกองคลังก็ไปประสานกับสลกเพราะว่ามันไม่รู้ว่าที่ที่พี่แต่งกำลังพูดมันเป็นของสัญญาไหน นะคะก็ช่วยทุกกองนะคะที่อยู่ในตึกมีปัญหาอะไรตรงไหนก็ทำหนังสือแจ้งเข้ามาเลยดีกว่าค่ะเนาะจะได้ไปตามระเบียบนะคะ มีอะไรที่อยากจะแจ้งให้กองคลังช่วยอีกไหมคะ ก็ถ้าวันนี้ไม่มีแล้วอาจจะต้องจบเท่านี้ก่อนเพราะว่าก็ล่วงเลยเวลาทานอาหารของทุกท่านมาแล้วนะคะเพียงแต่ว่าต่อไปนี้ก็อย่าลืมนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะให้เราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเนาะจริงๆอยากให้มาหาก่อนนะอยากให้มาหาก่อนที่ปัญหาจะเกิดนะคะมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอยากจะให้ช่วยให้คำแนะนำในเรื่องอะไรนะไม่อยากให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมาเนาะบางทีการแก้อะไรต่างๆมันอาจจะแบบ มันเป็นเชิงเทคนิคมากๆบางทีถ้ามันยุ่งยากเกินกว่าความสามารถของเรามันก็อาจจะมันจะไปต่อได้ลำบากนะคะก็อยากให้มาพูดคุยกันมาสอบถามกันนะคะเราก็ยินดีให้บริการแล้วก็สนับสนุนให้ทุกหน่วยเบิกทุกหน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะเบิกเงินได้นะคะก็สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีใครมีปัญหาอะไรแล้วกองบริหารการคลังก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าในไลน์ขอให้อัปเดตด้วยนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ ใครจะออกจะเข้าไม่ว่าค่ะแต่อยากให้มีตัวแทนของทุกกองอยู่ในนั้นเวลาเราเรียกหาไปนะคะก็ฝากท่านช่วยประสานงานให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน